สนับสนุนโดยนิกแลนด์สะดวกซื้อประหยัดทรัพย์ประทับใจสินค้าและบริการคืองานของเรา ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการฮวงจุ้ยนะครับวันนี้รายการฮวงจุ้ยขออนุญาตใส่แมสนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงในเรื่องของเอ่อการแพร่ระบาดของโควิดนะฮะท่านผู้ชมครับในสถานการณ์อย่างนี้นะครับหรือว่าในเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นเนี่ยค่อนข้างหลากหลายเลยหลังจากเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมาแล้วก็ปีใหม่ที่ผ่านมานะครับมีเรื่องให้ว้าวุ่นใจมีเรื่องให้น่าหนักใจมีเหตุต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโลกเราที่มีผลในเรื่องของการขัดแย้งเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับอิทธิพลในเรื่องของดวงดาวมีผลในเรื่องของชะตานะฮะเรามาดูในเรื่องของหลักฮวงจุ้ยกันดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับหลักฮวงจุ้ยเราจะทำอย่างไรให้บ้านที่อยู่อาศัยของเรา องค์กรของเรามีผลในเรื่องเกี่ยวกับพลังงานบวกโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับด้านฮวงจุ้ยเอามาส่งเสริมนะครับหรือว่ามาสนับสนุนในเรื่องของการใช้ชีวิตของเรานั้นให้มีผลในเรื่องของความ ปลอดภัย เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยอ่าวันนี้รายการฮวงจุ้ยเอาเคล็ดลับดีๆนะฮะรวบรวมมาอธิบายมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้เอาไปปรับใช้ เอาไปปรับแก้ไขในเรื่องเกี่ยวกับพลังงานบวกให้เกิดขึ้นกับองค์กรหรือสถานที่ เราเน้นภาพรวมก่อนเลยครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือทิศทางต่างๆนะฮะทิศหน้าบ้านของเรานะครับบริเวณทางด้านหน้าบ้านของเรานะฮะเป็นทิศของหงแดงครับท่านผู้ชมครับหงแดงหรืออยู่ในตำแหน่งในเรื่องของหน้าบ้านเราอันนี้เฉพาะแค่แอเรียบ้านเราก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบๆบ้านอีกทีหนึ่ง ทิศหน้าบ้านของเราเนี่ยมองไปปุ๊บเนี่ยเปิดประตูหน้าบ้านแอสขึ้นไปปุ๊บเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าตำแหน่งหงแดงสิ่งที่ควรมีมากที่สุดนั่นก็คือแสงสว่างครับ หรือในเรื่องเกี่ยวกับความสะอาดแสงสว่างโปร่งโล่งสบายเพื่อเปิดรับทรัพย์ต้อนรับสิ่งที่เป็นมงคลไม่ควรมีถังขยะนะครับสิ่งปฏิกูลต่างๆหรือน้ำแฉะ หรือมีผลในเรื่องเกี่ยวกับอะไรที่มันดูปรักหักพังทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยให้คลีนให้เอี่ยมเลยเก็บให้เรียบร้อยเลยนะครับ ธงที่มันมีการขาดชำรุดผ้าเบิงผ้าใบหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันวางอยู่หรือว่าแขวนอยู่บริเวณทางด้านหน้าบ้านของเราเก็บกวาดทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะครับเพราะตำแหน่งนี้มีผลในเรื่องของการอวยพรว่าแขกผู้มาเยือนหรือสิ่งมงคลทั้งหลายพุ่งเข้ามาในบ้านของเราจะต้องให้อยู่ในตำแหน่งที่สะอาดโปร่งโล่งสบายนั่นเองครับอ่าอันนี้คือทิศหน้าบ้านนะครับเป็นตำแหน่งของหงแดงฮวงจุ้ยส่งเสริมในเรื่องของการต้อนรับสิ่งดีๆครับ แล้วถัดจากนั้นนะฮะเรายืนในบ้านของเราฝั่งซ้ายมือทั้งหมดเนี่ยคือตำแหน่งของมังกรเขียวซึ่งมีผลในเรื่องของคำว่าอำนาจวาสนา หรือมีผลในเรื่องของบุญบารมีของคนที่อยู่ในบ้านนั่นเองครับมีผลในเรื่องของความมั่งคั่งด้วยมีผลในเรื่องของสุขภาพด้วยครับ โดยตำแหน่งเนี้ยบริเวณทางด้านฝั่งซ้ายมือทั้งหมดนะฮะถ้ายืนหันหน้าออกหน้าบ้านนะครับท่านผู้ชมครับแล้วฝั่งซ้ายมือทั้งหมดเนี่ยพยายามทำให้เกิดพลังงานบวกเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมีแอร์เอ่ยมีพัดลมเอ่ยนะฮะมีการเคลื่อนไหวของห่วงก็คือลมนั่นเองมีการเปิดให้อากาศถ่ายเท หน้าตึงหน้าต่างประตูหรือว่าพื้นที่ใดก็แล้วแต่ที่มีการเคลื่อนไหวในฝั่งซ้ายมือนะครับในขณะที่เรายืนหันหน้าออกหน้าบ้านย้ำอีกครั้งนึงนะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยยืนหันหน้าออกหน้าบ้านฝั่งซ้ายมือให้มีพลังการเคลื่อนไหวที่ดีมีแสงสว่างหลอดไฟห้ามขาดนะครับมีผลในเรื่องของการติดตั้ง air condition หรือว่าในเรื่องของพัดลมหรือเปิดประตูหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทได้จะส่งผลในเรื่องของสุขภาพโดยตรงเลยในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนที่อยู่ในบ้านเอ่ยนะครับสุขภาพของทุกคนแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของอำนาจวาสนาด้วยครับทางฝั่งนี้หรือว่าทางโซนนี้เนี่ยให้มีการถ่ายเทอากาศที่ดีครับ อีกตำแหน่งหนึ่งนั่นก็คือฝั่งขวามือครับท่านผู้ชมครับขวามือเนี่ยเขาเรียกว่าตำแหน่งของสมิงขาวนะครับตำแหน่งของสมิงขาวเนี่ยมีผลในเรื่องเกี่ยวกับบริวารลูกน้องถ้าหากว่าเราต้องการที่มีบริวารที่ดีมีลูกน้องที่ซื่อสัตย์นะครับเราไม่มีผลในเรื่องของแรงขัดแย้งเวลาเราสั่งงานประสานงานไปและทุกอย่างสอดคล้องไปในแนวทางที่ดีหรือร่วมมือร่วมใจสมัครสมานสามัคคีลูกน้องดีเราให้ฝั่งขวาทั้งหมดเนี่ยมีผลในเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยฮะทางฝั่งขวาของเราเนี่ยจะต้องเรียงของเรียงชั้นเอกสารเอกสารหรือสิ่งต่างๆนั้นให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างที่เก็บรองเท้านะครับหรือว่าที่วางรองเท้าบริเวณด้านหน้าฝั่งขวาปุ๊บเนี่ยเราก็หาตู้หรือว่าลิ้นชักหรือหากล่องก็ได้นะครับมาเก็บเก็บเก็บให้เรียบร้อยนะฮะแล้วฝั่งขวาเนี่ยจะมีผลในเรื่องของการปกครองด้วยนะครับในประเด็นนี้ผมแนะนำเลยว่าทำอย่างไรก็ได้ให้โซนนี้สะอาดและดูมีระเบียบเรียบร้อยก็ถือว่าเป็นเชิงพลังงานด้วยในเรื่องของการส่งเสริมในว่าจะเป็นในเรื่องของบริวารลูกน้องหรือว่าคนที่ทำงานอยู่ในบ้านหรือว่าในองค์กรก็ตามก็จะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเวลาเราสั่งงานสั่งการไปปุ๊บเนี่ยก็จะสอดคล้องไปในแนวทางเดียวกันอันนี้ลองดูได้เลยนะครับฝั่งขวามือนะฮะให้เรียบร้อยให้ดูเป็นระเบียบเลยทีเดียวนะครับไม่ควรหาชั้นวางหรือหาอะไรที่วางจนสูงเกินฝั่งซ้ายเพราะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยให้สูงหมายถึงอำนาจวาสนาของผู้บริหารหรือปกครองบนฝั่งขวาเนี่ยให้เตี้ยลงนิดนึงนะครับถ้ายืนหันหน้าออกแล้วจะได้มีผลในเรื่องของการดูแลที่ดีมีผลในเรื่องของการควบคุมการจัดการในเรื่องของลูกน้องพูดง่ายๆว่าเจ้าบ้านหรือเจ้านายก็จะมีผลในเรื่องของการดูแลบริวารที่ดีนั่นเองครับ ตำแหน่งต่อไปครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือทิศหลังของเราหรือว่าบริเวณโซนหลังบ้านของเราเขาเรียกว่าทิศของเต่าดำครับหมายถึงดาวอุปถัมภ์ผู้อาวุโสการดูแลหรือการเกื้อหนุนการส่งเสริมให้มีผลในเรื่องของความมั่นคงมั่นคงมั่งคั่งนั่นเองฮะ ทิศด้านหลังของเราเนี่ยนะครับเป็นทิศตำแหน่งของเต่าดำเราจะสังเกตได้ว่าคนจีนจะมีความนิยมว่าข้างหลังเนี่ยพิงภูเขานะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีผลในเรื่องของความมั่นคงมีผลในเรื่องของความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์นั่นเองครับพูดง่ายๆว่าเป็นตำแหน่งที่มีพลังงานด้านบวกในเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองครับท่านผู้ชมครับทิศด้านหลังหรือว่าบริเวณด้านหลังเนี่ยจัดอยู่ในตำแหน่งของเต่าดำหรือพลังงานในเรื่องของการอุปถัมภ์ที่ดีเราก็ควรที่จะทำความสะอาดโดยเฉพาะในเรื่องของทิศตำแหน่งนี้ไม่ควรมีถังขยะหรือพื้นที่ที่ทิ้งสิ่งปฏิกูลต่างๆอีกเช่นกันโดยเฉพาะในเรื่องของการทำองศานะครับบริเวณทางด้านข้างนะครับของทิศหลังของเราไม่ว่าจะเป็นเยื้องทางฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ตามที่อยู่บริเวณโซนหลังเนี่ยพยายามทำให้เอี่ยมเกลี้ยงนะครับและมีผลในเรื่องของการปลูกต้นไม้มีผลในเรื่องของการสร้างระบบนิเวศที่ดีสะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็มีการหมุนเวียนในเรื่องของอากาศที่ดีก็จะได้มีผลในเรื่องของพลังงานด้านบวกมีผลในเรื่องของความเป็นมงคลส่งเสริมให้ทำให้รู้สึกว่ามั่นคงและปลอดภัยโดยเฉพาะในเรื่องของการสะสมทรัพย์การเก็บทรัพย์ที่ดีนั่นเองครับท่านผู้ชมครับในตำแหน่งนี้นะฮะทั้งสี่ตำแหน่ง มีพลังงานที่ส่งเสริมแตกต่างกันหรือมีผลในเรื่องของการเกื้อหนุนในเรื่องของพลังงานบวกที่ส่งเสริมแตกต่างกันไปท่านผู้ชมลองเอาไปประยุกต์ไปปรับปรุงไปแก้ไขดูนะครับเพื่อที่จะได้ส่งผลในเรื่องของพลังงานบวกส่งเสริมในเรื่องของฮวงจุ้ยที่เป็นมงคลนั่นเองครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ